อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องรอยยิ้มแห่งความสุขด้วยนะคะ
พี่มิน พี่เอเชีย พี่เอื้อม พี่ปีเตอร์นะคะ อันนี้แฟนอ่ะร้องสิทุกคนร้องสิ
กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด สามมื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะเด้อพี่น้องเด้อ
ในจังหวัดอีหลีก็คือสิบแปด
ทำไมครูมาอยู่ได้ไงคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องรอยยิ้มแห่งความสุขนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆก็อยากดูพี่สมายร้องเพลงนะคะคุณครูก็เลยเปิดให้ดูนะคะ อ่า มาดูเลยนะคะ มีใครบ้าง อันนี้พี่น้ำอิงนะคะ พี่น้ำอิงหันหน้ามาหน่อยค่ะ ยิ้มค่ะ อันซานน้องพงษ์พี่มิน พี่เอเชีย พี่เอือม พี่ปีเตอร์นะคะ อันนี้แฟนคลับตัวยงนะคะ พี่มะนาวเย้ พี่มาตังนะคะ พี่ต้นอ้อ อันนี้คืออะไรนี่ พี่อะไรนะ อ่า พี่ใบมอน พี่พีคก็มี พี่เจมส์กินไอติมกำลังอร่อยเลยค่ะ พี่มดนะคะ พี่มด อันนี้น้องไอด้านะคะ พี่ไอซ์ค่ะ พี่ทิวค่ะ อันมุมนี้มีใครบ้างคะ พี่ต้นข้าวนะคะ พี่ต้นข้าว พี่ธันวา พี่ฟ้าใส แล้วก็พี่จิ๋วนะคะ ไหนพี่เซฟ อันนี้มีใครบ้าง มุมนี้มีใครบ้าง พี่อันดา พี่ก้านเหลียว อ่า พี่เซฟนะคะ แต่ว่า อันนี้แฟนคลับตัวยงนะคะ ร้องเพลงน้องสมายได้ด้วยค่ะ พี่มะนาวค่ะ แหม พี่มะนาว ไอด้าก็ร้องได้นะคะ อ่าร้องสิทุกคนร้องสิ
มีตัวทั้งกายทั้งเพลงมันน่าสมเพชหัวหนูเป็นลูกผู้ใด
พี่หญิงออกกล้องไหมคะ พี่หญิงมาเยี่ยมค่ะ อ่าเด็กๆฝากช่องรอยยิ้มแห่งความสุขหน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
นี่รถแดงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรอยยิ้มแห่งความสุขด้วยนะคะ บ๊ายบาย